พลังบุญหนุนนำให้ทำดี พลังธรรมหนุนวิธีให้ดีได้ พลังใจหนุนสู่ประตูชัย พลังไทยหนุนสู้สู่สากล รวมพลังรวมใจรวมมวลมิตร รวมชีวิตธรรมดาฝ่าลมฝน รวมตัวกันฟันฝ่า ล่าความจน รวมมวลชนสร้างทุนทรัพย์นับอนันต์ รวมมวลชนสร้างทุนทรัพย์นับอนันต์สวัสดีค่ะ ครูมาดามปุ้ยพลังบุญนะคะ วันนี้มาที่ป่าตองมาถ่ายบรรยากาศที่หาดป่าตองให้ทุกท่านได้ได้รับชมกันนะคะ ว่าตอนนี้ หาดทรายสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อแช่มนะคะ เอ้าไม่ใช่ ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อแช่มนะคะ ทุกท่านสวยงามมากเลยเนาะคนทำงานในพลังบุญก็มีเวลาชิลๆนะคะ วันนี้ก็มาเที่ยวนิดนึงเนาะอากาศดีมากแดดสดใสนะคะ วันนี้เนาะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูว่าป่าตองสวยงามขนาดไหน มาดามไม่กล้าลงไป ที่ชายหาดค่ะทุกคนร้อนมาก ไม่กล้าเหยียบทรายเลยเลยยืนอยู่ข้างบนเนาะ นะคะยืนอยู่ข้างบนโอ้โหสวยงามอล่ำตาจริงๆโอเควันนี้ก็อัปเดตให้ทุกท่านได้ชมเมืองป่าตองกันประมาณนี้นะคะทุกท่านวันนี้สวัสดีค่ะ